จุดแรกที่เราจะไปกันนะครับพี่
คือผาชูธงครับ ครับเพราะที่นั่นจะเป็นจุดเด่นเป็นชะง่อนหินขึ้นมาแล้วก็มีธงชาติไทยเนี่ยปักไว้ตรง กลางผา
หินที่นี่มันแปลกๆนะครับเป็นชั้นๆเป็นปุ่ม
ครับผมคือสันนิษฐานว่าบริเวณพื้นที่ภูหินร่องกล้าเนี่ย จะอยู่ใต้ทะเลมาก่อน
โอ้โห
แรงอัดของพวกน้ำก็เลยทำให้หินเทินกันเป็นชั้นๆลักษณะนี้นะครับ
ใกล้ถึงแล้วท่านผู้ชม
ครับใกล้แล้ว อีก100 เมตร
ผา ชูธง ทางนี้ง่ายกว่า
หลายคนอาจจะไม่ทราบนะครับว่าสมัยก่อนที่ภูหินร่องกล้าแห่งนี้เนี่ยเคยเป็นที่อยู่ของคนไทยอีกกลุ่มหนึ่งที่มีความคิดเห็นที่ไม่ตรงกัน หรือว่ากลุ่มคอมมิวนิสต์นั่นเองครับ สมัยก่อนคนกลุ่มนี้นะฮะจะขึ้นมาปักธงแดงหลังจากรบชนะทุกครั้ง แต่ปัจจุบันไม่มีแล้วนะครับ เลยกลายมาเป็นจุดชมวิวแทน อยู่บนนี้เนี่ยอากาศดีแถมบรรยากาศก็สุดยอดมากๆครับ ถ้าไม่มายืนตรงผานี้เนี่ยก็เหมือนมาไม่ถึงภูหินร่องกล้าครับ
คุ้มมากๆครับท่านผู้ชมครับอยากจะบอกว่า วิวสวยจริงๆไม่ได้สวยอย่างเดียว
ครับ
ยืนอยู่บนนี้มันเสียวด้วย
ใช่ฮะมันสูง
สูงจริงใครกลัวความสูงเนี่ย
ครับ ครับ
นะก็อย่า ไปใกล้หน้าผามาก
ไปใกล้ ถ้าทางด้านนี้นะครับจะมองเห็นถึงเขาค้อ
เขาค้อเพชรบูรณ์
ใช่เพชรบูรณ์แล้วก็ถัดมาอีกนิดหนึ่งทางด้านนี้ก็คืออุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวง
ครับ
ถัดมาทางด้านนี้คืออำเภอนครไทยแล้วก็เทือกเขาน้ำตกชาติการ
ครับ สวยงามมากๆนะฮะมองได้ไกลทีเดียวนี่ขนาดวันนี้มีหมอก
ใช่มีหมอกลงบ้าง
ลงเยอะครับ ถ้าเกิดมาฤดูช่วงฤดูหนาวเนี่ยมันจะมองได้ไกลกว่านี้
ใช่มองได้ไกลฤดูหนาวฤดูฝนนะครับเป็นฤดูที่สวยที่สุดครับ
ครับผม ฤดูฝนมาถึงตรงนี้มันอาจจะลื่นนิดนึงนะ
อ๋อไม่ได้ลื่นเท่าไหร่ครับ
ครับ น่าจะบริเวณนี้นะพี่ลานหินปุ่ม
ใช่ครับ
สมชื่อ
ครับสมชื่อลานหินปุ่ม
ปุ่มมันเยอะจริงๆ
ปุ่มเยอะปุ่มชัดเจนกว่าที่อื่น
จริงๆแล้วตั้งแต่เราเดินขึ้นมาเนี่ยจากจุดที่เราจอดรถเนี่ยมันก็เริ่มมีปุ่มปุ่มปูดขึ้นมาแล้ว
ครับ ครับ
แต่ว่ามาถึงจุดเนี้ย
จุดนี้มันจะเป็นปุ่มชัดเจนแล้วก็อยู่บริเวณแนวหน้าผา
ครับผม
สามารถถ่ายทิวทัศน์ ได้อย่างสวยงามนะฮะ
มันขึ้นมาได้ไงอะพี่
สันนิษฐานว่าอยู่ใต้ทะเลมาก่อนนะครับหินกลุ่มนี้นะครับเกิดการกัดเซาะหรือว่าปรากฏการณ์ทางธรรมชาติใต้ทะเลเนี่ย แล้วพอทะเลยก พื้นที่ยกตัวขึ้นสูงทะเลลดลงไปนะครับก็เกิดการเผาไหม้จากแสงพระอาทิตย์ทำให้หินเนี่ยเป็นปุ่ม กลมมนนะครับเกิดการเผาไหม้ก็แข็งแกร่งไปตามธรรมชาติ
ครับแต่กว่าจะมาเป็นอย่างนี้ได้เป็นปุ่มๆอย่างที่เราเห็นเนี่ย
ครับก็เมื่อหลายร้อยล้านปีนะครับ
เป็นล้านๆปี นี่คุณผู้ชมครับ มี ปุ่มเล็ก ปุ่มใหญ่
นะฮะ
เยอะแยะมากมายนะฮะถ้ามาเดินแถวนี้มันเป็นหน้าผาด้วย
เป็นหน้าผาด้วย
ก็ระวังกันนิดนึง
ต้องระมัดระวัง
อาจจะสะดุดได้
ไม่ต้องไปโดดไม่ต้องไปวิ่งนะครับเราต้องดู
เอา
<laughs> ต้อง
เมื่อกี้ผมขอโดดนิดเดียวเอง
แล้วไม่เป็นไรครับ
พอดีมันมีหินแตกหินแยกอยู่ครับเพื่อความเท่ของรายการครับ
ครับ อยู่ เฉพาะคนแข็งแรงก็โดดได้
อย่างเช่น ผมรีแม็กซ์ แน่นอนที่สุดครับท่านผู้ชมครับที่เรา กำลังเที่ยวอยู่ที่เขาเรียกกันว่า ลานหินแตกนะฮะก็เป็นลานหินกว้างใหญ่มากมายนะฮะ
ครับผม
มีรอยร้าวของ
ครับ
หินเยอะแยะมากมายนะฮะพื้นที่ใหญ่ขนาดไหนครับ
พื้นที่บริเวณลานหินแตกตรงนี้40 ไร่ครับกว้างมากครับอย่าง ภาพถ่ายทางอากาศเนี่ยเราจะได้เห็นทั้งหมดเลยมีรอยแตกเนี่ย หลายสิบร่องนะครับแตกลักษณะเนี่ยแล้วก็ความลึกเนี่ยบางร่องเนี่ยคาดคะเนไม่ได้
ครับ คือเมื่อกี้ที่เราเดินอยู่บางทีลืมมองเหมือนกัน
ครับ
แต่ว่า ดีแล้วที่ไม่มองเพราะว่าแต่ละรอยแยกรอยแตกเนี่ยมันลึกลึกมากๆอย่างตรงนี้เนี่ยผมว่ามีลึกลงไปประมาณ
ครับ
25-30 เมตรได้ คือถ้าเกิดพลาดไปนิดเดียวก็
ก็ได้รับอันตราย
ลึกมากๆครับคุณผู้ชมครับ มองไม่เห็นตัวพื้นข้างล่างเลย ต้องมีการเทสกันหน่อยนะฮะเอาหินมาสักก้อนหนึ่งเดี๋ยวเราจะโยนลงไปนะฮะแล้วนับดูซิว่ามันใช้เวลากี่วินาทีกว่าที่เราจะได้ยินเสียงครับพร้อมไหม หินพร้อมคนพร้อม 1 2 3 4หาย
เรียกได้ว่าทั้งลานหินปุ่มลานหินแตกแปลกตาและก็ไม่เหมือนที่ไหนที่ผมเคยไปมาเป็นผลงานที่ถูกสร้างสรรค์โดยธรรมชาติจริงๆครับ บริเวณต่อไปที่พี่มนัสจะพาเราไปดูเนี่ยนะครับก็เหมือนเป็นชุมชนชุมชนหนึ่งเลยนะครับมีทั้งโรงเรียนโรงพยาบาลและก็มีสิ่งก่อสร้างต่างๆถือว่าเป็นจุดท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งของที่นี่นะฮะที่ให้ความรู้เกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของภูหินร่องกล้าครับ
ก็ในส่วนนี้ครับเป็นบ้านพักของบุคลากรของพรรคคอมมิวนิสต์ครับที่มาเข้าร่วมกับพรรคคอมมิวนิสต์ในช่วง ปี 19 นะครับ และทางอุทยานเราก็ คงสภาพเดิมไว้นะให้เป็นอนุสรณ์เพื่อให้นักท่องเที่ยวได้มาเยี่ยมชมกัน
มันสูงมากๆนะพี่
สูง นักบุญแห่งป่า
ครับ
นักฆ่าแห่งพงไพร
เหตุไฉนถึงเรียกอะไรนะพี่
รู้ไหม นี่แหละคือนักบุญแห่งป่าคือไทรมันเป็นตระกูลไทร
ครับผม
ให้อาหารกับนก นักฆ่าแห่งพงไพรก็คือมากอดรัดต้นอื่น ต้นอื่นก็ตาย
ต้นอื่นนี่คือ
คือต้นไม้เนี่ยต้นข้างในเป็นอีกชนิดหนึ่งไม่ใช่ชนิดเดียวกัน
ต้นข้างในเนี่ย ครับ
แต่ต้นไทรเนี่ย มาอาศัยเขาเกาะขึ้นไปเรียกว่าพวกกาฝาก
ครับ อย่างนี้พอต้นในเนี่ยตายล้มลงเสียชีวิต ไอ้ต้นไทรนี่
ไอ้ต้นไทรก็คงอยู่ไม่ได้แล้วก็ต้องล้มแล้ว
ก็จะล้มลงเหมือนกันทั้งคู่
เพราะเป็นเนื้ออ่อนไม่เป็นเถาเฉยๆก็จะต้องล้มลงนี่แหละเขาเรียกว่า กาฝาก เป็นซากรถแทรกเตอร์นะครับซึ่ง สมัยนั้นสร้างถนนสาย อำเภอนครไทยไปสู่อำเภอด่านซ้าย นะครับซึ่งเส้นทางนี้เป็นเส้นทางที่พรรคคอมมิวนิสต์เดินจากภูหินร่องกล้าไปสู่ภาคเหนือแล้วก็ประเทศลาวประเทศจีน แล้วก็ไปข่มขู่ไม่ให้สร้างเนี่ยไปขู่ไม่ให้สร้างแต่ทางบริษัทยังสร้างต่อ ในที่สุดก็ไม่เชื่อถูกยึดรถขึ้นมา พรรคคอมมิวนิสต์ไปยึดรถขึ้นมานะครับแล้วก็มาจอดไว้ตรงนี้เพราะคันนี้มีน้ำมันเยอะมาถึงตรงนี้ แล้วทีนี้ก่อนที่จะล้มเลิกหรือว่า กลับ เข้าไปสู่เมืองเนี่ย ทางพรรคคอมมิวนิสต์ก็มีการทำลายรถทิ้งนะครับด้วยการ
เผา
ใช้กระสุนยิงนะครับ อย่างเช่นอันนี้ก็เป็นร่องรอยของกระสุนนะครับ กระสุนปืนอาก้านะครับ แล้วก็ตรงห้องเครื่อง
ครับ
ถูกยิงแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆถูกถอดไปนะครับชิ้นส่วนบางชิ้นอย่างเช่นในตรงเนี้ย
พรุนครับ ครับ
ถูกถอดไปทำรองการหมุนของกังหันน้ำนะครับ
อืม
อันนี้คือส่วนที่ถอดมาจากรถแทรกเตอร์ คันดังกล่าวนะครับมาทำเป็นตัวรองรับในการหมุน นะครับ ตัวนี้มันก็จะพาหมุนไปเรื่อยๆ
กังหันอันนี้นะฮะใช้พลังงานน้ำเพื่อหมุนเฟืองมาตำข้าวไว้เลี้ยงเหล่าสหายทั้งหลาย ถือว่าเป็นอู่ข้าวอู่น้ำของคนในชุมชนนี้ในอดีตเลยทีเดียวครับ